สวัสดีจ้าเพื่อนชาวเลี้ยว มื้อนี้แม่ลาออกมาสวนพี่น้อง สวนนี้ก็สิเป็นบักพริก พริกที่เฮาปลูก มา สวนนี้ก็สิเป็นบักพริก พริกที่เฮาปลูก มาเอาฝุ่นใส่เหง้าข่าจ้ะ มาพี่น้องมา มาเบิ่งนำกัน ต้นข่าพี่น้อง มาเอาฝุ่นใส่เหง้าข่าจ้ะ มาพี่น้องมา มาเบิ่งนำกัน ต้นข่าพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ไถสวนปลูกใหม่เด้อจ้ะเด้อ ปลูก ส่ำนี้ละจ้า พ่อใหญ่ลาวไถให้ ปลูกใหม่พี่น้อง เอาฝุ่นใส่เหง้าข่าจ้า ส่ำนี้ละจ้า เป็นจั่งใดน้อพี่น้องสุผู้สุคน บ่ฮู้ว่าสิเอาหยังมาเฮ็ดมาลงแล้วล่ะ ฟังครูลูเพิ่นเว้า โอ้ย ท้อแท้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิส่งมาให้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มื้อนี้แม่ลามาไถสวน ส่ำนี้ละจ้า มาเอาฝุ่นใส่เหง้าข่าจ้ะ มาพี่น้องมา มาเบิ่งนำกัน ต้นข่าพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ไถสวนปลูกใหม่เด้อจ้ะเด้อ ปลูก ส่ำนี้ล่ะจ้า ค่ะ หลกหญ้าออกจากเหง้าข่าเด้อพี่น้องเด้อ ฝุ่นใส่เหง้าข่าพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าสิเอาหยังมาเฮ็ดมาลงแล้วล่ะ ฟังครูลูเพิ่นเว้า โอ้ย ท้อแท้เนาะพี่น้องเนาะ บักพริกปลูกทุกอย่าง ปลูกบักถั่วบักแตงพี่น้อง ฝนงดแล้ว สิ่งปลูกของพี่น้อง ฝนงด แม่ลาเลยออกมาสวน หลกหญ้าออก เฮาเอาเฟียงกบพี่น้องเอ้ย ส่วนนี้ก็สิเป็นบักพริก พริกที่เฮาปลูก มา พ่อใหญ่มาก จักยามใด ฝุ่นใส่เหง้าข่าพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่ลาวไถให้ มื้อนี้แม่ลาออกมาสวนพี่น้อง มาไถสวนปลูก ส่ำนี้ละจ้า หลกหญ้าออก เฮาเอาเฟียงปกพี่น้องเอ้ย สวัสดีจ้า เพื่อนชาวเรียว มื้อนี้แม่ลาออกมาสวนพี่น้อง ส่ำนี้ละจ้า ส่ำนี้ละจ้า ยอดวิวก็ตะมุติมิพี่น้อง ปลูกใหม่พี่น้อง เอาฝุ่นใส่เหง้าข่าจ้า เพิ่นสิส่งมาให้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มื้อนี้แม่ลามาไถสวน สิ่งปลูกของพี่น้อง ฝนงด แม่ลาเลยออกมาสวน บ่ฮู้ว่าสิเอาหยังมาเฮ็ดมาลงแล้วล่ะ ฟังครูลูเพิ่นเว้า โอ้ย ท้อแท้เนาะพี่น้องเนาะ สิ่งปลูกของพี่น้อง ฝนงด แม่ลาเลยออกมาสวน ส่ำนี้ละจ้า สิส่งมาให้ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มื้อนี้แม่ลามาไถสวน ส่วนนี้ก็สิเป็นบักพริก พริกที่เฮาปลูก มา มื้อนี้แม่ลารู้สึกว่าจะท้อแท้เด้อจ้ะเด้อ พี่น้องเป็นคือกันบ่จ้า สิ่งปลูกของพี่น้อง ฝนงด แม่ลาเลยออกมาสวน ค่ะ หลกหญ้าออกจากเหง้าข่าเด้อพี่น้องเด้อ บักพริกปลูกทุกอย่าง ปลูกบักถั่วบักแตงพี่น้อง ฝนงดแล้ว ส่ำนี้ละจ้า เห็นบ่พี่น้อง ไถ